ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon ค่ะสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานียื่นหนังสือต่อประธานสภาขอติดตามปัญหาผลกระทบของการขุดเจาะก๊าซปิโตรเลียม นายอุทัยแสงสว่างสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีเขตสองในฐานะตัวแทนสภาเครือข่ายภาคประชาชนจังหวัดอุดรธานีได้นำเอกสารหนังสือเรื่องความเดือดร้อนของชาวบ้านอันเกิดจากผลกระทบของการขุดเจาะสำรวจก๊าซธรรมชาติพร้อมกับแนบสำเนารายชื่อผู้ที่ได้รับผลกระทบยื่นต่อนายไพโรจน์บุษราคำประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีเพื่อขอให้เร่งรัดติดตามผลกระทบและเร่งซอยเหลือชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบซึ่งการขุดเจาะสำรวจปิโตรเลียมขณะนี้ได้ยุติแล้วแต่ยังบ่มีหน่วยงานลงพื้นที่เพื่อดูแลประชาชนที่ได้รับผลกระทบทั้งด้านสุขภาพด้านอาชีพรวมถึงด้านสิ่งแวดล้อมโดยรวมจึงได้ทำหนังสือเพื่อขอให้สภาเขามาซอยดูแลเรื่องความเดือดร้อนของประชาชนและหามาตรการในการป้องกันดูแลในระยะยาวต่อไป เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon กันได้ไหมฮอดอุดรเบิง OonSon Udon เด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน